นี่นะคะ ลูกตายักษ์ อ่า สามจุดเก้าเก้า เหรียญนะคะ Hot Drink Bomb นะคะ นี่เดี๋ยวเราจะซื้อนี่ไปเล่นกันนะว่ามันคืออะไรนะคะ
Okay.
คุณแม่เอค่ะ
นาดาค่ะ
นาวาครับ
พวก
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 เรา
เราเอ
เราเอทูเอ็น
ทูเอ็น Channel
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอันนี้กันนี่ Hot Drink Bomb นะคะนี่ เป็น white chocolate นะคะ with อ่ากับอ่าเป็นมัชเมลโล่มินินะ วิธีทานเนี่ยก็คือเราต้องมีนมอุ่นนะคะ นมอุ่นคนละแก้วนะ โอเค มีนมอุ่นใส่แก้ว แล้วก็เดี๋ยวเราก็เอามัชเมลโล่อันเนี้ย
มันไม่ใช่มัชเมลโล่นะ
ใส่เข้าไป
Hot Drink Bomb
แต่เอา Hot Drink Bomb เนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ไปเตรียมนมก่อน ตอนแรกนะคะ เราก็ต้องเทนมใส่แก้วแล้วเอานมไปอุ่นในไมโครเวฟก่อนแล้วเราถึงจะมาใส่เครื่องดื่มของเรานะคะ ใส่นมค่ะ
นี่เลย
หลังจากที่เราอุ่นนมแล้วนะคะ เราก็แกะนี่ Hot Drink Bomb ลงไปเลย แกะ นี่นะคะ อ่า
ก็จะเป็นรูปลูกตานะ
เป็นรูปลูกตานะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาลฮาโลวีนนะ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ ทีละคนนะ อ่า เห็นไหมอ่ะไม่เขาไม่ขอดูนี่ก่อนว่าเป็นหน้าตาเป็นยังไง
ว่าใส่แล้ว
นี่นะคะ มันก็เป็นลูกตาลูกใหญ่มากนะว่าเอาตุ๊กตามา
อู้แล้วก็เหมือนขา
อุ้ย อ่ะ แป๊บหนึ่งค่ะนาดาเอาลูกตามา เอาจับสองตาค่ะ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ แป๊บหนึ่งนะนี่นะคะ เราจะใส่แล้วหนึ่งสองสาม
แตกแล้ว แตกเลย
นี่ของนาวาลูกแก้วสีนี้ นี่ของนาดานะคะ นี่ มันต้องเป็นนมอุ่น เพราะว่าช็อกโกแลตมันจะเป็นจะได้ละลายนะคะ ไอตรง white chocolate อะ
โอ้อืม
เอามาวางใกล้ๆกันค่ะ มาวางใกล้ๆกัน ไม่จะได้ถ่ายได้ทีเดียว
ยังอุ่นอยู่นะยังอุ่น
อ่า ยังอุ่นอยู่นะคะ เนี่ยนมยังอุ่นอยู่เห็นไหม
เจ๋ง
เดี๋ยวเราดูนะคะ ว่ามันจะแตกโบ๊ะเป็นอะไรนะ นี่นะ มันก็เป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย นี่นะ คือจะรอดูว่าถ้าแตกแล้วมันจะเป็นยังไงนะ
อุ้ย
เราต้องถ่ายไว้ตลอดเพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวมันจะแตก
เมื่อกี้ว่าจับแล้วมือว่าเปื้อนเอาอร่อยมากเลย
อร่อยมากเลยครับนะเราลองลองจิ้มจินี่ มันต้องคนนะหรือเปล่านะ ให้มันจะได้ละลาย
อุ้ย
เฮ้ยของลูกแตกแล้ว
อ่านี่ของนาดาแตกแล้วนะคะ เนี่ย
นิดนึงนิดนึง
แตกแล้วนิดนึงนะ นี่
เฮ้ยของว่าก็
ต้องคนต้องคน
อ่า นี่นะคะ แตกออกมาแล้ว
อุ้ย
นี่ เย้ ออกมาเป็นนี้นะคะ เป็นมัช
Okay.
มินิโลมัชเมลโล่ต้องไปเอาช้อนมาคนแล้ว
เมลโล่แบบนี้ อานาดาไปเอาช้อนมาค่ะ ระวังเขาไม่มีช้อนนะ ใช้มือ
ตุ๊กตา
ใช้มือใช้มือ
ตุ๊กตาหมุนติวเลย
เอาไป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 
อ่า ลองคนดูค่ะ
โอ้ยช็อกโกแลตอย่างใหญ่มินิมัชเมลโล่
อ่า อันนี้นะคะแล้วก็จะแตกเป็นมัชเมลโล่ข้างในแบบนี้นะคะ
ใบช็อกโกแลต
ว้าว
Okay.
นี่ เดี๋ยวจะให้ลองชิมว่ารสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ
เลยได้ไหมอ่ะ
อ่ะ ลองชิมดิคะว่าเป็นยังไง
โอ้มันแตกแล้
หวานไหมคะ มันหวานๆนะอุ้ยของนาวาดูของนาวานี่ของนาวาเขาจะเป็นแบบว้าว อ่ะแตกแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นมัชเมลโล่ออกมา นี่เป็นอย่างนี้อ่ะนาวาลองชิมให้คุณแม่ดูสิ
ว้าว
ชิมที่รสชาติเป็นยังไง
ชิมกับมัดเมลโล่เลย มันมีเสียงเปาะแปะอยู่ข้างในด้วยไหม
มีเสียงป๊อปแปะด้วยใช่ไหมคะ นี่นะคะ อ่า เจ๋งนะคะ เจ๋งเจ๋งอันนี้เจ๋งดีนะคะนี่
หวานมาก
หวานมากนาวาบอกหวานมาก นี่ ไปแล้วนะคะ คลิปนี้นี่ เป็น white chocolate นะคะ with marshmallow นะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย